อะไรไปต้านอะไรกันเนี่ย ตำรวจกลัวโควิดค่ะนะครับ นะครับ เห็นไหมล่ะ ทำไมไม่สั่งหยุดล่ะครับ นะครับ ลุงมงคลก็ไม่เข้าใจนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับเนาะ เห็นไหมล่ะ เพราะว่าวันนี้ไอ้พวกนั้นไปครับ นะครับ ถ้าว่าไอ้พวกนั้นไปบุกถึงนู่นนะครับ อันนี้มันก็ไม่ถูกแล้วนะครับ เหมือนกับไปล่อเขาออกมา เห็นไหมล่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นศัตรู ถ้าไปเหยียบอย่างนี้ ถ้าเขารู้นะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นศัตรูกัน ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ นะครับ ไม่มีวันสิ้นสุดนะ ถ้าไปเชื่อไอ้หมอผีนะครับ ตายกันฟรีหมดนะครับ จะบอกให้นะครับ เดี๋ยวมันจะดักรบกันเอาเป็นจุดเป็นจุดอะนะครับ เห็นไหมล่ะ นะครับ ตอนนี้มันยังไม่ทำอะไรกันนะครับ อย่าไปตอแยเขานะครับ จบก็คือจบนะครับ ไอ้พวกเพชรบุรีพวกนี้นะ มันอวดเก่งนะครับ นะ อย่าไปอวดเก่งนะน้องนะ นะครับ อย่าเก๋านะครับ นะครับ แล้วอย่าไปตามเกมไอ้หมอผีนะครับ นะครับ ถ้าตามเกมหมอผีนี่จบเลยนะครับ ถามว่าได้อะไรกับไอ้หมอผีอวดเก๋าอวดเก่งกันเนี่ยนะครับ แต่ละคนออกมาเนี่ยนะครับเนาะ เขาพูดจริงหรือเปล่านะครับ เป็นโปรไฟล์ปลอมหรือเปล่านะครับ ตรวจสอบกันหรือยังนะครับ เพราะไอ้พวกนี้มันทำเก่งนะครับ ทำให้คนเขาทะเลาะกันเนี่ยมันเก่งนะครับ โปรไฟล์ปลอมเนี่ยนะครับ ผลสุดท้ายนะครับ มันไม่มีหรอก เขาจะไปลามถึงแม่น่ะ ลุงมงคลคาดว่าไม่ใช่นะครับ มันไม่วิเคราะห์กันสักคนไหนพวกนี้นะครับ มันไม่คิดกันสักคนน่ะนะครับ สมองที่มันใหญ่นะครับ เหมือนฟองน้ำนะครับ บีบออกมาแล้วก็เป็นน้ำทั้งนั้นนะครับ นะ ไอ้พวกนี้นะครับ สมองฟองน้ำนะครับ แหม ได้ยินข่าวนิดๆ หน่อยๆ นะครับ ออกมา เอ้ย เนี่ย ไอ้ฉันนี่นะ แม่มึงมาสิ ไอ้บ้า เดี๋ยวกูถีบแม่งเลยนะครับ แม่มึงเพชรบุรีนี่กูถีบแม่งเลย เนี่ย กูนี่นะ กูเก๋านะครับ มึงอย่าเกิ่งนะครับนะ ไอ้เด็กวัดม่วงเนี่ยนะ เดี๋ยวกูถีบมึง เดี๋ยวกูศอกเลย ศอกกลับเลย <laughs> เดี๋ยวกูเตะก้านคอแบบซุปเปอร์บอลเลย ไอ้บ้าเอ้ย
<laughs> นะครับนะ ว่า นี่นะครับ เดี๋ยวนี้นะ เรียงกันออกมาเกือบจะครบจังหวัดแล้วนะครับนี่นะ นักเลงเพชรแต่ละคนนะครับ มีหนวดกระงิกระแงะนะครับนะ
เนี่ย ไอ้เด็กวัดม่วงมาเลยเนี่ย เดี๋ยวกูต่อยมึงเลย กูจะตามไปถึงวัดม่วงเลย เนี่ยกูอยู่วัดม่วงเนี่ยนะครับ ไม่เห็นมีนักเลงสักคนเลย
นี่นะครับเนี่ย นะครับ เอ้ย เจ้าหน้าที่ก็ปรบมือกันนะครับ โอ้ย เก่งจังเลย ไปบุกถึงวัดม่วงนะครับเนาะ ก็เพราะมันไม่ได้พูด มันไม่ได้เขียนนะครับ เห็นไหมล่ะ มันนักเลง เห็นไหม แล้วไปค้นบ้านเขาเนี่ย ไปค้นอะไรล่ะครับเนาะ นะครับ และไอ้พวกนี้ออกมานะครับ บางคนเนี่ยหนวดเคราคนอายุเป็น 50-60 แล้วนะครับเนาะ ยังมาอวดเป็นนักเลงอีกนะครับนะ
เอ้ย นี่ มาเลยเนี่ย บ้านม่วงนี่เลยมานี่นะ นะครับ คนเพชรบุรีนะ คงจะนอนในที่เฉยๆ หรอกนะ มาเลย มาเลยนะ
<laughs> นะครับนะ แต่ละคนเนี่ยนักเลงทั้งนั้นเลยนะครับนะ สรุปแล้วอยู่ใต้อุ้งตีนของไอ้หมอผีทั้งนั้นเลยครับ โดนหมอผีหลอกใช้
นะครับ งั้นมันจะโด่งดังได้ยังไงนะครับ ไอ้หมอผีอะ เห็นไหมล่ะ มันจะโด่งดังได้ยังไง แต่ละคนที่ออกมานะก็อยากมาอยู่กับบ้านหมอผี อยากมีชื่อมีเสียงนะครับ ช่วงนี้มันไม่มีอะไรนะครับ ถ้ามาบ้านหมอผีเนี่ย คนมันเยอะไง ว้า นะครับ เดี๋ยวกำลังก็มา ก็มาจะทำให้เป็นช่องยูทูบกันอะไรนะครับ เกาะกลุ่มนะครับนะ นักเลงทั้งนั้นนะ ไอ้หมอไหมนะ หาคนดีๆ ไม่ได้สักคนเลย แต่ละคนนะพูดนักเลงทั้งนั้นเลยนะครับ ว้า ฮิวนะครับนะ ไม่เพชรบุรีเลย นี่ก็ไม่เพชรบุรี นี่ก็วัดม่วงเลย ตายเลย นี่นะครับนะ ต่อยเลยดีไหมเนี่ย เนี่ยเด็กวัดม่วงมาสินี่ครับนะ นี่เด็กเพชรบุรีนี่ เด็กเพชรบุรีเก่งๆ มาเลยนะครับนะ จะมาบ้านไอ้หมอผีเหรอ มาเลยนะครับ เดี๋ยวกูถีบแม่งเลยนะครับ ว่า อิ้วนะครับเนาะ นะครับ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวอาจจะมาอีก ย่าหญิงอาจี โอกับพัชรีคนไปจีรยุทธ สวัสดีค่ะนะครับเนาะ นะ พระเครื่อง เดี๋ยวว่าจะขึ้นอีกสักรอบนะครับ รอบดึกนะครับเนาะ คุยกันเล่นๆ นะครับ อีกรอบต่อไปนะครับ ข้าวฟ่าง สวัสดีจ้า คุณฮูแด ย่าหญิงนะครับ พัชรีคนแป้นะครับ ขอบคุณค่ะนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเล่นๆ สนุกๆ ครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับเนาะ ว่า ฮิวนะครับ สวัสดีครับ พักเครื่องก่อนนะครับเนาะ นะครับ ดูหนังอินเดียอยู่จ้า นะครับ ว่า ขอบคุณครับลุงมงคล พัชรี ไปขอบคุณมากนะครับ ทนายแคท แคทเลเยอร์นะครับเนาะ ภูผาตะวันนะครับ ขอบคุณมาก เอา ภูผาตะวันมาแล้ว ทนายแคท แคทเลเยอร์ ย่าหญิง G66G นะครับเนาะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ